เมื่อสักครู่อาจารย์รัตพงศ์เพิ่มเติม
ผมเสริมแป๊บนึงผมเสริมท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์เรื่องโรงเรียนกรุงเทพมหานครนะฮะพวกเราในฐานะนักการศึกษานะครับผู้นำชุมชนซึ่งมีลูกหลานก่อนหน้านี้โรงเรียนกรุงเทพมหานครเราเรียกว่าโรงเรียนวัด
ครับ
คนมองปั๊บไม่อยากเรียนนะ แต่วันนี้ผมศึกษาข้อมูลนะครับโรงเรียน400กว่าโรงนะครับมาตรฐานนี่บางโรงนะครับเด่นกว่าโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เหตุผลรองรับก็คือหนึ่งเพราะว่ากรุงเทพมหานครมีงบประมาณ มีบุคลากรที่จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพทั่วถึง เพียงแต่ว่าสถานที่นะครับดูแลเป็นโรงเรียนวัดแคบๆมันไม่ระโหฐานยกเว้นโรงเรียนประชานิเวศที่มีพื้นที่กว้างพอสมควร แต่ขณะเดียวกันวันนี้ทราบว่ากรุงเทพมหานครนะครับทุ่มเทเรื่องภาษาจีนอันนี้ยกความดีกับคุณอภิรักษ์โคสะโยธิน สมัยเป็นผู้ว่านะครับไปคุยกับพระธรรมภาวนาวิกรมวัดไตรมิตรเนี่ย ยกระดับภาษาจีนนะครับเพื่อจะรองรับการเข้าสู่อาเซียนวางแผนล่วงหน้านะ
ครับ
ขณะเดียวกันเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้พร้อมหมด ที่สำคัญน่าชื่นชมนะ กรุงเทพมหานครในรองผู้ว่าการศึกษาเนี่ยร่วมกับนิด้า
อืม
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับจัดโครงการหลักสูตรโตแล้วไม่โกง
อืม
วันนี้เด็กเรียนถึงมัธยมหนึ่งแล้วครับเด็กที่ก็วางพื้นฐานมาครูทุกคนต้องอบรมหลักสูตรนี้นะว่าต้องสอนเด็กว่าโตแล้วไม่โกงวันนี้จึงฝากผู้ว่านะ เป็นผู้ว่าแล้วอย่าโกงฮะ
อืม
เดี๋ยวอายเด็กงบประมาณหมื่นกว่าล้านซึ่งเป็นผู้ว่านี่ถือว่ามากมายมหาศาลเป็นแล้วอย่าโกงครับขอเสริมตรงนี้ครับ
ถามต่อครับอาจารย์อย่างเด็กนักเรียนที่เขาบอกว่ามีการฝึกนะเรื่องของวิธีการนะไปออกเสียงหรือไม่ก็ตามแต่ถึงแม้ว่าเขายังเกณฑ์อายุยังไม่ถึงเนี่ยมองว่าอาจารย์เด็กกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญต่อการเลือกตั้งในอนาคตยังไงบ้าง
เด็กนักเรียนมีส่วนสำคัญ
ครับ
วันนี้เช่นเราเรียนประชาธิปไตยนะครับการที่ครูพูดหน้าชั้นเรียนกระตุ้นเตือนให้นักเรียนเกิดความรู้สึกที่ดีงามต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ครูจับประเด็นวันนี้ถ้าหนูเลือกได้หนูจะเลือกใครเป็นผู้ว่าเด็กอนุบาลก็ตอบได้เพราะพ่อแม่นั่งรถมานั่งเมมานี่ก็เห็นป้ายหาเสียงเด็กก็จะมีอุดมการณ์ในใจว่าอยากจะเลือกใครอาจจะดูจากภาพลักษณ์ไม่ดูรูปลักษณ์ไม่ดูอัตลักษณ์นะ
ครับ
แต่ว่าลักษณะตรงนี้นะครับเด็กเหล่านี้จะเป็นกระบอกเสียงสำคัญ
อืม
ในการจะสื่อสารไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองว่าพ่อต้องเลือกใครนะแต่ที่สำคัญวันนี้นะครับมันมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นพลังเงียบกำลังจะถูกทอดทิ้งก็คือเด็กนักเรียนซึ่งเรียนชั้นม.6
อืม
ประมาณ 2,800 คนในกรุงเทพมหานครไม่สามารถจะไปเลือกตั้งได้เพราะวันสอบ ทดสอบวิชาการของสตสหรือสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมันตรงกับวันที่3 มีนาคม
เอาตรงกับมันสอบเลยเหรอฮะ
เขาคิดล่วงหน้าเขาวางแผนล่วงหน้าว่าเขาจะสอบ3มีนาคมแต่กทมจัดเลือกตั้ง60วันนี่มันตรงกับวันที่3มีนาคม
อ๋อ ครับ อืม
วันนี้ สตส.พยายามเลื่อนเวลาสอบให้มีระยะเวลาที่พ่อแม่จะพาลูกไปเลือกตั้งได้ถามจริงๆอ่ะอาจารย์เกรียงศักดิ์จะพาลูกกลับไปหน่วยเลือกตั้งไหมลูกจะมาสอบอ่ะ
อืม
จิตใจอยู่ที่การทดสอบเพราะว่าผลการประเมินการศึกษาเด็กแต่มันตกทุกวิชายกเว้นวิชาพละศึกษาเนี่ย
ครับ
เขาก็อยากจะให้เด็กเนี่ยไปสอบไม่ใช่ไปเลือกตั้งแต่บังเอิญว่าปลัดกทมว่าเราพลาด
เอ๊ะเห็นบอกว่ามีการกันเวลาให้เด็กไปใช้สิทธิ์นะ
ก็กันแต่ถามว่าใครอยากจะกลับไปหน่วยเลือกตั้ง2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเด็กไม่ไปแล้วครับอ่านหนังสืออนาคตฉันดีกว่าไปเลือกผู้ว่า
อืม อื
ที่สำคัญปลัดกทมนะครับปลัดผู้หญิงท่านปัจจุบันท่านบอกว่าอยากให้คนกทมไปถึง
ม อืม
70% เพราะพลังเงียบเหล่านี้นะครับไม่ค่อยจะไปวันนี้เด็กกลุ่มนี้นะครับ 2,800 คนเชื่อว่าน้อยมากจะลงไปเลือกตั้งเพราะเขาตกการสอบ และที่สำคัญเขาต้องมีความคิดแล้วว่าอันไหนมาอันดับ1อันไหนมาอันดับ2กรุงเทพมหานครขอ 70% นะผมยังเชื่อว่าคราวนี้ถ้ามาเกิน 70 นะเรากำหนดอนาคตได้เลยว่าใครละ25 คนที่สมัครเนี่ยเป็นผู้ว่าในดวงใจที่แท้จริงต้องตรวจสอบที่ดร.เกรียงศักดิ์ว่าที่คุณบุญเลิศว่าและที่อาจารย์สมเด็จว่าต้องเดินกระบวนไปถามคำพูดคือนายเราครับ
อืมครับ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับจากตรงนี้
ผมว่าเรื่องที่การตรวจสอบนโยบายเราพูดกันเยอะนะฮะก็คงจะต้องลงมือทำกันอย่างจริงจังเสียทีหนึ่งนะครับเมื่อวันที่เราได้ขึ้นได้ผู้ว่าแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องติดตามผลงานเขาแล้วก็ต้องทุกคนต้องใส่ใจที่จะต้องร่วมมือร่วมแรงใจว่ามันไม่ใช่เป็นงานของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ อืม
ในประเด็นที่อาจารย์รัฐพงศ์พูดถึงเรื่องว่าวันนั้นตรงกับวันสอบทางกทมจัดให้สอบถ้าให้เลือกตั้งล่วงหน้าได้ไหมล่ะครับเก็บไว้ในกล่องก่อนไม่รู้ทำได้ป่ะในทางกฎหมายนะ
อืม
กฎหมายตอนนี้ผู้ว่าไอ้ปลัดให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย
ครับ
คิดไม่ทันอนาคตจะเตรียมการขอเสนอกกต.ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานครให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะมีปัญหานี้เกิดขึ้นครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าต้องไป3
อืม
มีนาอย่างเดียวครับ
ครับ
ก็ตรงนั้นก็จะเป็นการเสียเสียงส่วนหนึ่งไปนะครับแต่ก็ยังคงไม่เยอะมากเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่เสียงของเยาวชนที่ไม่ได้ไปสอบวันนั้นจะมีมากถ้าเยาวชนทุกคนลุกกันมาช่วยกันลงคะแนนเสียงเนี่ยผมว่าก็จะได้เสียงที่เขาเรียกว่าเสียงสวรรค์ที่แท้จริงนะครับแต่ประเด็นที่ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์พูดไว้นั้นแล้วก็บอกว่าการทำโพลมีผลไหมต่อการโน้มน้าวใจท่านอาจารย์ก็บอกก็มีเหมือนกันแต่เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าพรรคการเมืองสองพรรคที่เป็นพรรคใหญ่มีฐานจัดตั้งอยู่แล้วมันเหมือนแป้งรองพื้นมาแล้วล่ะเขาก็จะได้เปรียบอีกนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นกระบวนการความคิดว่าระบบการเลือกตั้งที่เราเน้นพรรคการเมืองเหมือนอย่างในสหรัฐอเมริกาที่จะมีสองพรรคหลักพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
ครับ
ถ้าพรรคการเมืองดีเขาก็จะเอาคนดีมาลงสมัครประชาชนก็จะเลือกคนคนนั้นเลือกพรรคกลั่นกรองให้ก่อนนี่ถ้าเรามองดูแล้วว่าพรรคเลือกคนไม่ดีมาเราก็สอนบทเรียนพรรคสิครับก็ไม่ต้องไปเลือกคนของพรรคนั้นเท่านั้นเองครับพรรคนั้นต่อไปก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าจะส่งคนมาได้ดีหรือเปล่า ในส่วนหนึ่งของที่พี่บุญเลิศพูดถึงเรื่องสื่อมวลชน จะต้องเจาะตามวันนี้มีแต่ไปลงเลือกคนดังๆใช่ไหม4 คนไปตามเขากินข้าวยังไงนอนยังไงไปทำอะไรที่ไหนก็ตามส่วนคนที่ไม่ดังก็ไม่ถูกตามอันนี้ต้องมาทบทวนนะว่าสื่อมวลชนให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นหรือไม่ผมยังไม่เห็นสกู๊ปข่าวทีวีช่องไหนนะที่แดนจะไปทำก็ได้ไปเจาะประวัติทั้ง25 คนได้ไหมฮะเรียนจบที่ไหนมาชั้นประถมมัธยมอะไรประวัติเคยทำงานเป็นสกู๊ปแต่ละคนแต่ละมีแล้วนะฮะ
มีฮะมีการนำเสนอเหมือนกันครับ
เนี่ยมานำเสนอแล้วก็ออกเผยแพร่ประชาชนทราบเนี่ยจะได้รู้ว่าใครเป็นใครแต่อย่างว่านะพอออกเป็นทีวีเนี่ยมันผ่านแล้วก็ไม่มีใครไปดูอาจจะต้องเข้าไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าไปเปิดอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่เห็นตลอดเนี่ยแล้วประชาสัมพันธ์ว่าอยากดูคนนี้เข้าไปที่หน้าเว็บ TNN เช็คได้แต่ละคนแต่ละคนมีทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งแล้วประชาชนก็จะได้ตัดสินใจได้โอ้ไอคนที่มันจบอะไรมาเรียนอะไรมาทำงานอะไรประสบการณ์อะไรเคยโกงไหมเคยติดคุกไหมเคยพูดอะไรโกหกแล้วไม่ได้ไหมเราจะตรวจสอบกันได้นะครับตรงนี้ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สื่อมวลชนจะต้องเจาะลึกนะครับแล้วก็ประเด็นปัญหาที่เห็นอย่างชัดเจนผู้ว่าคนที่เสนอตัวเข้ามาผู้ว่านะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ได้พูดเลยปัญหาเร่งด่วนเลยอะไรคือปัญหาคนกรุงเทพรถติดน้ำท่วม ขยะ3ตัวเนี่ยผมว่าถ้าแก้ได้นี่ก็สุดยอดผู้ว่าแล้วนะไอ้ที่เหลือไปเพ้อฝันอะไรไปเลยปลอดยาเสพติดปลอดโจรผู้ร้ายอันเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเขาด้วยมั้งตำรวจด้วยมั้งกทมทำไม่ไหวหรอกถูกไหมฮะกทมเอานี่ก่อนเถอะ ขยะน้ำกรุงเทพสะอาดรถไม่ติดน้ำไม่ท่วมแค่นี้เจ้าประคุณให้เป็นผู้ว่าอีก10 สมัยเลยแก้ให้ได้ก่อนเถอะอี3เรื่องเนี่ยแก้ไม่ได้เลยอีเรื่องที่เหลือเนี่ยมันขี้โม้แต่นั่นน่ะโม้ไปเรื่อยสร้างถนนเลียบคลองสร้างอะไรต่ออะไรไม่ได้หรอกฮะ3เรื่องใหญ่เนี่ยจะเป็นนโยบายที่จะเข้าไปแก้รถติดทำได้ถ้าจริงจังจะแก้แต่ต้องไม่กลัวผลกระทบเพราะอย่างที่ผมบอกไงไปลดปริมาณลดลงแน่นอนมีคนเสียหายคนที่เขาลดอายุเกินโกรธถูกไหมฮะเขาก็จะมาถล่มท่านกล้าตัดสินใจและพร้อมที่จะชี้แจงประชาชนไหมล่ะว่าทำไมรถที่10 ปีแล้วถึงไม่วิ่งในกรุงมันมีปัญหารถติดมันมีปัญหาเรื่องมลพิษท่านกล้าไหมล่ะที่จะเปลี่ยนแปลงเวลาการทำงานซึ่งแน่นอนคนที่ผลกระทบก็จะโกรธว่าเอ๊ะทำไมเวลาทำงานแล้วฉันต้องมาเลื่อนเวลาคนอื่นก็แน่นอนก็เพื่อกรุงเทพจะได้น่าอยู่ไงและที่สำคัญคือเรื่องของเศรษฐกิจที่ท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์พูดถึงถ้าท่านกล้าเลื่อนเวลานะฮะในการทำงานให้มี2กะเนี่ยนั่นหมายความว่าสำนักงานเขตต้องจ้างคน2รอบมีการจ้างงานเกิดขึ้นแล้วโรงเรียนต้องเปิด2รอบมีการจ้างครูเกิดขึ้นจ้างภารโรงเกิดขึ้นโรงเรียนเปิดปั๊บร้านค้าเปิดมีแม่ค้ามาขาย2กะละ2รอบมีงานทำหมดรถเมล์ก็ต้องวิ่ง2รอบแล้วใช่ไหมครับวิ่งทั้งคืนเลยตำรวจก็มี2รอบโรงพยาบาลมีทุกอย่างจะมี2รอบหมดทุกคนได้งาน double จบไปไม่ต้องกลัวตกงานผลิตคนมาทำงานเลยครับตราบที่การทำงานเกิดขึ้นกระแสเงินสะพัดรายได้มีคนทำงานมีการจ้างงานมีรายได้รายได้เกิดนี่หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆซึ่งตรงนี้ไม่เห็นมีรัฐบาลไหนกล้าประกาศให้ทำกลัวอะไรล่ะครับให้มีคนทำงานกรุงเทพสว่างไสวถ้าทำงานทั้งบ้านทั้งวันนะฮะโจรไม่มีหรอกครับก็จะไม่มีโจรทำไมก็มีงานทำแล้วมีข้าวกินแล้วแล้วเมื่อมีไฟสว่างใช่ไหมถนนก็ปลอดภัยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจอยู่ตรงนี้ฮะ แก้นะครับเรื่องจราจรเปิดกรุงเทพ24 ชั่วโมงจ้างคนให้มีงานทำปรับระบบเวลาการทำงานเวลาเรียนใหม่แค่นี้ฮะทำได้นะแล้วทำจริงๆผมว่ากรุงเทพสดใสแล้วพูดไปพูดมาแล้วมันนะเสียดายเขาปิดรับสมัครแล้วแม้จะไปสมัครผู้ว่าเขาซะหน่อยนะขอบคุณครับ
รออีก4 ปีดีไหมครับรออีก4 ปีดีไหมท่านขอเสียงปรบมือหน่อยฮะโอ้โห จะได้นะครับนโยบายตรงนี้นะฮะแน่นอนว่าหลายคนโดยเฉพาะบรรดาผู้ว่าต่างๆที่ว่าที่กำลังฟังอยู่อาจจะไปปรับใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ